สวัสดีครับ อันนี้จะเป็นคลิป 9Expert นะครับในตอนชื่อว่า Pivot Table นะครับ Pivot Table เป็นความสามารถหนึ่งของ Microsoft Excel นะครับที่ช่วยในการสรุปผลข้อมูลนะครับได้อย่างมีประสิทธิภาพและก็รวดเร็วมากนะครับในตัวอย่างนี้เดี๋ยวผมจะขอยกตัวอย่างนะครับในเรื่องของการสรุปยอดขายสินค้านะครับเพื่อสาธิตให้ทุกท่านดูว่า Pivot Table เนี่ยใช้งานยังไง แล้วก็มันจะช่วยในเรื่องของการสรุปผลข้อมูลให้กับทุกท่านได้ยังไงนะครับเดี๋ยวติดตามชมในคลิปครับ
อันนี้เป็นข้อมูลของ ข้อมูลสินค้านะครับ ข้อมูลการขายสินค้าตั้งแต่ปี 2014 นะครับ จนถึงปี 2015 นะครับ ข้อมูล 2 ปีด้วยกันนะครับ มีข้อมูล นับพันรายการนะฮะ เป้าหมายตอนนี้ข้อมูลผมอยู่ที่ Excel แต่ถ้าหากว่าเราอยากจะสร้าง value จากข้อมูลที่เรามีอยู่ตรงนี้นะครับ เราจะทำได้ยังไงบ้าง Excel บอกว่ามีเครื่องมือง่ายๆ เครื่องมือหนึ่งชื่อว่า Pivot Table เป็นเครื่องมือที่เจ๋งมากนะฮะสำหรับใครที่จะใช้ในการสรุปข้อมูลนะครับเดี๋ยวผมพามาดูว่าวิธีการทำยังไงบ้างนะฮะเริ่มต้นนะครับก็อยู่ที่ข้อมูลนะครับ แล้วก็ทำการ insert นะฮะ pivot table ซึ่ง Microsoft Excel ก็จะถามว่าข้อมูลของเราจะเอาข้อมูลมาจากแหล่งข้อมูลไหน อาจจะเป็นการอ้างชื่อเซลล์อาจจะเป็นการอ้างชื่อ table นะครับในเบื้องต้นอันนี้ผมใช้เทคนิคขั้น พัฒนาเพิ่มเติมก็คือผมสร้างมาเป็น table นะครับ ซึ่งผมเลือก new นะครับ แล้วก็ผมกด โอเคนะครับ เดี๋ยวก่อนกดโอเค ผมให้เห็นนิดนึงนะครับ ถ้าใน Excel 2013 จะมี add this data to data model อันนี้เป็นฟีเจอร์ขึ้นมาใหม่นะฮะ ซึ่ง ในเบื้องต้นในตรงนี้ผมขอสร้างเป็นแบบธรรมดาขึ้นมาดูให้ดูก่อนนะครับ ผมสามารถที่จะหยิบดึงข้อมูลตามที่เราต้องการได้ เช่น ผมอยากจะทำการดูยอดขายนะครับ สินค้าในแต่ละกลุ่ม หน้าที่ผมก็เพียงแค่ทำการลากข้อมูลที่ต้องการนั้นเอามาวางนะครับ แล้วก็เอามาสรุปผล เพื่อแล้วก็อาจจะจัดรูปแบบสักนิดหนึ่งเพื่อให้ได้ข้อมูลตามที่เราต้องการนะครับ แต่ถ้าหากว่าเราอยากจะดูข้อมูล ตัวอย่างนี้นะครับผมก็จะสามารถที่จะทำการดูข้อมูลได้ว่าข้อมูลที่สินค้าขายดีสุดของผมคือกลุ่มสินค้าอะไรนะครับ ยอดขายรวมเท่าไหร่ หรือถ้าหากว่าเราอยากจะเจาะลงไปเข้าไปอีกนะครับ ผมสามารถเอาสินค้ามาอยู่ใต้ category มันก็จะทำการดึงข้อมูลมาโชว์ให้ง่ายๆแบบนี้เลยครับว่าสินค้าในกลุ่มนี้ ยอดเท่าไหร่อย่างไรนะครับ ผมสามารถคลิกแล้วก็ดูรายการ สินค้านั้น หรือต้องการจะเจาะลงไปดูก็สามารถ drill down ลงไปดูได้นะครับ อันนี้เป็นฟีเจอร์พื้นฐานที่ Pivot Table เนี่ยจะสามารถทำได้อยู่แล้วนะฮะ ในตัวอย่างถัดไปนะครับเดี๋ยวผมจะลองสร้างข้อมูลเพิ่มเติมขึ้นมาให้ เช่น ผมจะลองสร้าง pivot table นะครับ โดยที่เดี๋ยวขอทำเป็น dashboard ง่ายๆสักอันหนึ่งแล้วกันนะครับ เป็นเรื่องของการ วิเคราะห์เรื่องของตัวยอดขายสินค้านะครับ dashboard ในการ มอนิเตอร์เรื่องของยอดขายนะครับตัวอย่างเช่นนะฮะผมสามารถดึงยอดขายมา แล้วก็สามารถดึงยอดขายมานำเสนอนะครับว่าเอ้ยผมอยากดูข้อมูลประมาณไหนยังไงนะฮะผมถ้าโจทย์ผมคือผมอยากต้องการดูยอดขายโดยดึงเป็นราย ข้อมูลของแต่ละปีนะครับผมสามารถทำได้โดยการ จัดกลุ่มข้อมูลสักนิดนึงนะครับถ้าเบื้องต้น ผมขอนำเสนอเป็นเอาแบบปีแบบง่ายๆแล้วกันนะครับผมสามารถเลือกได้ เพื่อทำการสรุปผลแล้วก็อาจจะทำการสร้างกราฟเพื่อดูเทรนด์นะครับเพื่อดูแนวโน้มของ ยอดขายของผมว่าเป็นยังไงบ้างนะครับซึ่งนี่คือผมสามารถหยิบมาสร้างข้อมูลง่ายๆอย่างนี้ได้เลยนะครับว่าเราอยากดูเรื่องราวอะไรสามารถดูได้นะฮะรวมถึงอาจจะมีฟีเจอร์อย่างเช่น ผมจะสร้าง slicer เพื่อดึงข้อมูลสินค้ากลุ่มที่ผมสนใจนะครับเพื่อมาสร้างได้นะครับเพื่อคลิกเพื่อดูสินค้าในกลุ่ม beverage เป็นยังไงสินค้าในกลุ่มนู้นนี้นั้นเป็นยังไงบ้างนะฮะซึ่งทำให้เราสามารถรู้แนวโน้มแล้วก็เอาไปวิเคราะห์ในเรื่องของยอดขายหรือว่าวาง strategy ในการ ผลิตอย่างเงี้ยได้เลยนะครับในด้านการตลาดนะครับอันนี้คือตัวอย่างของการใช้งาน pivot table แบบ ง่ายๆนะครับเบื้องต้นนะครับก็ ให้ทุกท่านที่เป็นแฟนเพจของ 9expert Training นะครับได้รู้จักกันนะครับแล้วเดี๋ยวมีคลิปอื่นก็มาแนะนำต่อในโอกาสหน้านะครับส่วนท่านใดต้องการเรียนรู้แบบลึกซึ้งนะครับก็สามารถมาดูหลักสูตรของ 9expert Training ได้ในเว็บไซต์ของ 9experttraining.com นะครับสำหรับคลิปนี้ ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเจอกันโอกาสหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ